สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่านดาวพฤหัสเดินถอยหลังในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะ ย้ายในวันที่ สาม ตุลาคมนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าส่งแรงกระเพื่อมถึงคุณอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสเดินถอยหลังอยู่ในภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ภพเรือนอริก็ยังมีดาวมฤตยูอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ Tarot และไพ่ออราเคิลในการตีความขยายความ แล้วก็อ่านในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่ Tarot ด้วยนะคะ แต่ว่าจะใช้ไพ่ Tarot เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูในไพ่ ออราเคิลก่อนนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่หมอหนิงจะใช้ไพ่ Tarot กับไพ่ออราเคิลเป็นหลักนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ ราศีกรกฎ ภพเรือนราศีกรกฎ หมายถึงว่าดาวราศีกรกฎของชาวลัคนาราศีธนูก็คือภพเรือนมรณะ ตอนนี้มีดาวอังคารอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องบุกตะลุยกับในเรื่องของงาน หรือเป็นช่วงที่คุณจะต้องหนักต้องเหนื่อยหน่อย มีโอกาสที่จะ ต้องแข็งขยันอดทนหน่อยนะคะ เพราะว่า มีเกณฑ์ที่มันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา ในภพเรือนนี้มี เป็นเป็นภพเรือนของการ ได้บางคนท่านอาจจะเป็นในเรื่องของงานงานที่จะต้องเดินทางไกลมีอุปสรรคปัญหาเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้เพราะดาวพระอังคาร มาจากภพเรือนปุตตะแล้วก็ภพเรือนวินาศมีเกณฑ์ที่มันจะมีอุปสรรคปัญหามีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลในช่วงนี้ แต่งานของคุณดีนะคะยิ่งขยันยิ่งดียิ่งขยันยิ่งทำให้คุณ มี passion ใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของการทำงานก็ได้ กล้าแข็งขยันต้องทายดาวอังคารดาวอังคาร กระตุ้นในเรื่องของการแบบมีไฟมี energy การอยากทำนู่นทำนี่ มีแรงกระตุ้นมากๆในช่วงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดาว พระอังคารที่อยู่ในภพเรือนมรณะก็จะ เดิน เดินถอย กลับไป คือเดินมนนะคะเดินถอยกลับไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิ อืม ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาอาจจะได้ คู่ค้าคู่ขาย ได้ มีในเรื่องของแรงกระตุ้น การยิ่งทำยิ่งได้อะค่ะ ยิ่งติดต่อยิ่งเดินทางยิ่งประสานงานในช่วงนี้ก็จะเกิดผลในด้านดี เกิดรายได้ เกิดลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของงาน การได้เซ็นสัญญา การได้ ทำอะไรเกี่ยวกับงานอย่างมั่นคง เป็นการริเริ่มก็ได้ แต่ว่าจะนำมาซึ่งความมั่นคงแบบยาวๆเลยในเรื่องของงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ซาทันดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ของชาวลัคนาราศี ธนู ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในภพเรือนสหัชชะ มีเกณฑ์ที่คุณ คือดาวเสาร์ก็ยังมาจากภพเรือนกระดุมพระ กระดุมพระสหัชชะ มีเกณฑ์ที่แบบว่า คุณจะได้เงินจากการติดต่อสื่อสาร การเข้าวงสังคมที่กว้างขวางขึ้น เจอคนใหม่ๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รายได้ใหม่ๆเข้ามา มีการได้ริเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ บางคนของท่านอาจจะเจอเพื่อนฝูง เจอสังคมใหม่ๆ บางคนของท่านก็ทำในเรื่องของออนไลน์ เป็นช่วงที่อาจจะบุกเบิกก็ได้ แต่ทำแล้วปัง ทำแล้วดี สร้างโครงสร้าง สร้างรากฐานที่ดี ทำให้การงานมันขยับขยายเติบโต เป็นช่วงที่ต้องบุกบากฝ่าดงอ่ะ แต่ทำแล้วมั่นคงมากๆ เพราะว่าซาทานคือการวางโครงสร้าง วางเครือข่ายก็ได้ งานของคุณจะสร้าง ความมั่นคง ฐานความมั่นคง อืม แล้วก็หรืออาจจะเป็นเครือข่ายในเรื่องของคุณจะได้ อองค์กรที่ใหญ่ขึ้น หรือขยับขยายกิจการที่ที่มันจะเติบโตขึ้นอะไรประมาณนี้ อืม งานดีมากๆค่ะ มีความ มีการ ได้สร้างอะไรที่มันทำให้คุณมีหลักมีฐานในเรื่องของงาน อืม แต่ว่าต้องเป็นช่วงที่คุณจะต้อง อ่า อึดอดทนกับมันหน่อย แต่ทำแล้วได้ดี ทำแล้ว เป็นรายได้ระยะยาว หรืองานที่จะต่อยอดระยะยาวให้คุณประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ พลูโต Rapid พลูโตเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลง จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เป็นการ rebirth อะค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในดวงชะตา เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสอาจจะส่งผลกระทบในด้านต่างๆ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือ ถ้า มันมีปัญหาอะไรที่เข้ามาในช่วงนี้ อาจจะ ดาวพฤหัสอาจจะอ่อนกำลังลงในช่วงนี้ ถ้าเสริมคุณในด้าน ใด ด้านหนึ่งหรือด้านต่างๆที่มันกำลังไปได้ดี ตอนนี้อาจจะเกิดการหยุดชะงัก หรือเกิดการแบบว่ามันมีเกณฑ์ที่จะพักอะค่ะ มีเกณฑ์ที่จะแบบ ความเหนื่อยอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่ม เพราะว่า ผู้ใหญ่อาจจะ ให้การช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่ อืม เพราะดาวพฤหัสเดินถอยหลังเนาะหมายถึงว่า ผู้ใหญ่หรือ สิ่งที่เป็นหัวหน้างานหรือ เอ่อคนที่คอยหนุนหลังคุณอย่างต่อเนื่องตอนนี้อาจจะ ช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่ในช่วงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นกับคุณอีก พลูโตจะส่งผลในด้านใด มาร์ส อ๋อ ดาวอังคาร ดาวอังคาร ตอนนี้ดาวพระอังคารอย่างที่บอกว่าอยู่ในภพเรือนมรณะ ดาวอังคารส่งผลในเรื่องของการ มี passion อึดอดทน ตอนนี้ถ้าคุณสู้อยู่กับอะไรในเรื่องของงาน มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งโครงสร้าง นำมาซึ่งรากฐานความมั่นคงในเรื่องของกิจการงานที่คุณได้ทำอยู่ หรือถ้าในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่บางคนบางท่านถ้าไม่ใช่คู่แท้หรือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอาจจะได้ในหลายๆด้านก็ได้ แต่ที่ไพ่โชว์ขึ้นมาก็คือในเรื่องของการงาน การงานการเริ่มการเริ่มต้น มีเกณฑ์ที่มันจะ ทำให้คุณ มีฐานมีความมั่นคงเกิดขึ้นในดวงชะตานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เจอพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆ เข้าสังคมแวดล้อมใหม่ๆ ทำให้เกิดการติดต่องานการเหมือนเครือข่ายของคุณจะเพิ่มขึ้น คุณจะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆ บางคนบางท่านก็อาจจะได้พบได้เจอกลุ่มเพื่อนใหม่ๆ ที่จะสร้างสังคมใหม่ๆ ทำให้คุณได้งานได้เงิน ได้รายได้เข้ามาหลากหลายทางมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งสู้ยิ่งรวยยิ่งสู้ยิ่ง มานำมาซึ่ง ความสำเร็จ ความสำเร็จนี้จะยั่งยืนด้วย แล้วก็ดาวอังคารก็ยังส่งผลในเรื่องของ passion การ ได้อะไรมาด้วยความแบบพลังล้นเหลือค่ะ เห็นเห็นสีแดงนี้ไหมคะ มันมี passion มากๆ มันมีความกระตือรือร้นที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ โฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ คุณ มีความพยายามอย่างสูง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณแบบเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง แล้วก็ นำมาซึ่งความสำเร็จด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกับไพ่ Tarot นะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกในช่วงที่ ดาว พฤหัสเดินถอยหลังส่งแรงกระเพื่อมอะไรถึงคุณอีกคะ เดี๋ยวขอดูในเรื่องของงานก่อนนะคะ ห้าดาบขึ้นมาในเรื่องของงาน สามไม้เท้า เดวิล ห้าไม้เท้า แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้า ในเรื่องของงาน งานจะมีเกณฑ์การวางรากฐานหรืองานของคุณมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย แต่ก็มี ในเรื่องของอุปสรรคเข้ามา เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนอริ ความหนักความเหนื่อยความยากเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวภพเรือนกัมมะ คือดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนวินาศด้วย แล้วเล็งกับ ดาวพฤหัส ที่มีที่อยู่ในภพเรือนอริ มันมีเกณฑ์ที่มีความยากความเหนื่อย ต้องทะเลาะกับคน ต้องเอาชนะกับ อะไรที่มันกดดัน ห้าดาบคือคือการต้องเอาชนะ ต้องต่อสู้ ต้อง ผ่านศึกสงคราม เป็นช่วงที่คุณจะต้อง มุ่งมั่นทำอย่างตั้งใจ เพราะว่าอุปสรรคต้องเจออย่างแน่นอนอยู่แล้ว อืม สามไม้เท้ามันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมองหาลู่ทางใหม่ๆ บางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะ เริ่มต้นงานใหม่ไปเลยก็ได้ เพราะว่า ไม่ไหวกับ การเมืองในที่ทำงานก็ได้ มันมี เดวิลอะค่ะ มีความเหนื่อย เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับงาน แล้วก็ยังมีในเรื่องของความบั่นทอน มี มันกำลังใจของคุณมันถดถอยอะ แต่คุณน่ะพยายามนะที่จะทำให้ตัวเองมี passion ขึ้นมา แต่ปัญหาจุกจิก ปัญหากวนใจ ปัญหาของคนใน ใน ที่ทำงานหรือปัญหาของการแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่าย กับการแบบว่าไม่เท่าเทียมในเรื่องของงานเนาะ คุณเจอสภาพที่ว่า มันกดดันน่ะ แล้ว รู้สึกว่างานมัน มันไม่เดินน่ะ งานคุณทำได้ดีนะ แต่ energy ของคนมันในที่ทำงานมันทำให้คุณอยู่ยาก มันทำให้คุณเหนื่อย คุณอาจจะคิดวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือ กำลังพุ่งเป้าไปกับสิ่งที่อาจจะสร้างให้คุณ หลุดออกจากปัญหาตรงนี้ได้ก็ได้ อาจจะเป็นงานสำรอง อาจจะ อืม อาจจะตัดจบกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เกิดให้มัน มันไม่เกิด ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หรือ ห้าดาบอาจจะแปลได้อีกว่า ช่วงนี้คุณอยากจะเอาชนะกับคนพวกนี้ ตัดจบกับคนพวกนี้ แล้วก็พัฒนาตัวเอง อาจจะวางแผนทำอะไรให้มันเป็น ความมั่นคงในเรื่องของงาน กับสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ได้ เพราะตอนนี้คุณน่าจะเจอหนักมากในเรื่องของ การถูกดิสเครดิต การแทงโดนแทงข้างหลัง การไว้ใจคนทำให้คุณสูญเสียกับหลายๆอย่าง แล้วก็ มันเหมือนกับถูกหลอกเนาะ คุณอาจจะโดนหลอกให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากทำหรือคุณไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันผิด อืม เหมือนคุณยอมมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะลุกขึ้นฮึดสู้กับ อิทธิพลบางสิ่งบางอย่างในที่ทำงานก็ได้ที่มันอึดอัด ตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองทำอย่างเต็มที่ คุณเหมือนกล้าได้กล้าเสียแล้วกับสิ่งที่มันไม่ไม่ควรจะสูญเสียแล้ว อืม คุณอาจจะมอง งานไว้หลายๆงาน อาจจะไปยื่นเอกสารการสมัครงานใหม่หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะบางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเติบโตในเรื่องของงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยความกดดันที่เข้ามาความวุ่นวายความ มีคนที่ไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยกับการที่คุณอยู่เหนือพวกเขา อืม แต่งานของคุณดีมากๆงานกำลังสร้างรายได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวคุณแต่ที่มันฉุดรั้งคุณก็คือในเรื่องของคุณ อืมความเก่งความโดดเด่นของคุณมัน มัน มันมีคนขัดขวางหรือคนที่อิจฉาริษยาค่ะอืม เดี๋ยวดูต่อว่าเกิดอะไรอีก มีคนที่ คุณจะดูโดดเด่นมากๆเลยอ่ะอืมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจาก คนรักคู่ครองหรือ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ ได้กลับมาทำอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเอง หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะ ออกจากงานก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ แล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนก็คืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่ขาย ที่สนับสนุนคุณอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองเหมือนคุณออกมาทำร่วมกับคนรักคู่ครองก็ได้ในเรื่องของกิจการงานมันมีเกณฑ์ที่ คุณเหมือนสะสมสะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานแล้วเนาะคุณอาจจะได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณปังเด่นดังโดดเด่นได้บางคนท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามออกมาเป็นเจ้าของกิจการ มันมีความยากอยู่แล้วค่ะความยากความหนักความเหนื่อยแต่คุณทำแล้วสำเร็จเหมือนฝันที่เป็นจริง ต้องอดทนกับมันหน่อยอ่ะแต่เป็นรากฐานความมั่นคงให้คุณในอนาคตข้างหน้าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง จะเกิดอะไรกับคุณคะ Ace of Swords การเงินมีข่าวดีเข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินจากอะไรเก่าๆ จากของเก่า จาก เงินเก่าๆที่คุณให้คนอื่นยืมไปก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะได้คืนหรือ ได้เงินจากสิ่งของเก่าๆ งานเก่าๆ นำกลับมาทำใหม่อะไรประมาณนี้ โอ้ปังมาก เก้าถ้วย งาน งานสร้างรายได้ให้คุณแบบเยอะมากๆ เก้าถ้วยคือการได้เฉลิมฉลอง การเงินที่มั่งคั่ง คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีเกณฑ์จะกลับมาร่ำรวยได้อีกครั้ง ห้าดาบขึ้นมาอีกแล้ว ห้าดาบ อืม แต่ว่าคุณต้องจัดการปัญหาในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีๆค่ะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเสียเงินกับ เอ่อ เรื่องของ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจัดตัดรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ จัดการให้มัน คืออย่า เหมือนกับว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามา ถ้าคุณไม่ มีระเบียบในเรื่องของการใช้เงินหรือการเงินมันจะรั่วไหลได้ อืม ประมาณนี้ มันมีการเงินเข้ามาดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ต้องจ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของการ ทะเลาะ การสูญเสีย การ มันมีเกณฑ์ที่แบบ คุณอาจจะหัวเสียกับในเรื่องของการจ่ายเงินที่มันต้องเยอะ ที่ ที่มันต้องจ่ายเยอะก็ได้ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณต้องเสียเงินกับบางสิ่งบางอย่าง แต่การเงินก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อืม เดี๋ยวก็จะเข้าที่เข้าทาง ขอให้คุณ จัดการดีๆค่ะ การเงิน มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางคนท่าน มีเกณฑ์ที่การเงินของคุณจะได้ยอดได้เป้า ได้มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง อืม บางคนท่านก็อาจจะ ได้เงินจากงานเก่า ได้เงินจาก ในเรื่องของสิ่งเก่าๆก็ได้ อาจจะนำไปขาย หรือได้เงินเก่ากลับคืนมา อาจจะเป็นเงินตกเบิกหรือเงิน เก่าๆที่มันค้างอยู่ คุณจะได้คืน อืม คุณจะได้ บางคนบางท่านก็ได้เงินจากการ ศึกษา หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะอาจจะ จ่ายเงินไปกับการศึกษาร่ำเรียนศาสตร์บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะรู้ให้ลึก อยากจะทำให้ตัวเองเติบโต เดี๋ยวเรามาดูต่อสิงาน งาน เอ่อ เงินของคุณเป็นอย่างไร เนี่ยยังไงก็ได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการเงิน มีคู่ค้าคู่ขายที่คอย support คุณในช่วงนี้ หรือ เอ่อ การเงินของคุณมาจากคนรักคู่ครองก็ได้ที่สนับสนุนช่วยเหลือ หรือ เอ่อ การเงินได้รับการ support ได้รับ เหมือน เหมือนกิจการงานของคุณมันรุ่งเรืองอะค่ะ ได้รับการ support จากคู่ค้าคู่ขาย มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้าหน้าใหม่ๆ ลูกค้าที่ ลูกค้าเก่าๆก็ได้ ที่ยังอุดหนุนจุนเจือคุณอยู่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ยอดได้เป้า บางคนบางท่านค้าขายส่งออก บางคนบางท่านค้าขายเกี่ยวกับโลกออนไลน์ บางคนบางท่านค้าขายเกี่ยวกับอาหารการกิน มันมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับการเฉลิมฉลอง ได้ยอดได้เป้า หมด หมดกับความเครียดแล้วเนาะ อืม แล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้ เป็น เป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกยในเรื่องของรายได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเพิ่มจากที่มีอยู่ หรือการที่คุณได้ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน มีการวางรากฐานการเงินที่ดี แรกๆอาจจะมีปัญหาการใช้ตา การใช้จ่าย การลงทุน การทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่จะต้องจัดการดีๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อืม แต่ช่วงแรกๆอาจจะต้องเสียเงินเยอะหน่อย อืม แต่ว่า พอผ่านไปสักพักการเงินของคุณจะคงที่ การเงินของคุณจะราบรื่น มีเงินเก็บ อืม ก็ประมาณนี้ การเงินดีค่ะ ยังไงก็ดี เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาว พฤหัสเดินถอยหลัง ความรักเป็นอย่างไรคะ ไพ่ออกมาบอกว่าในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่สถานการณ์ถ้าก่อนหน้านี้บางคนบางคู่มีปัญหามีประเด็นอะไรที่ยังไม่เข้าใจ มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีเกณฑ์การปรับความเข้าใจ ถ้าเหมือนคุณคุยกันไม่รู้เรื่อง ก่อนหน้านี้มันมีอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่คุยกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารไม่เข้าใจ บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นความรักที่มันอยู่คนละที่ คุณเหมือนกับว่าคิดไปเอง นึกไปเอง เหมือนคุณต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ ว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจ เหมือนคุณ ความห่างเนาะ มันทำให้คุณแบบว่าขี้หึงขี้หวง ขี้ระแวง เป็นช่วงที่คุณอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เอ่อ ต้องปรับความเข้าใจ บางคนบางท่านก็มีปัญหา มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับ การ การมโน การคิดไปเอง มันมีเกณฑ์ที่คุย ที่คุณจะปรับความเข้าใจคุยกันรู้เรื่อง เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะ ความสมหวังมันจะเกิดขึ้น ความกังวลใจต่างๆนานาที่มันเข้ามาทำให้ความรักของ คุณมีปัญหา มันมีเกณฑ์ที่แบบมันจะกระจ่าง เอ่อ อยากรู้อะไร เหมือนคุณ เหมือนคุณได้รู้ได้เห็นน่ะเออได้รู้ได้เห็นสื่อสารเข้าใจ เจอกับ เหมือนคุณ <laughs> มาแอบดูก็ได้บางคนบางท่านอยู่ไกลกันมีเกณฑ์ที่แบบว่า จะมาพบมาเจอจะมาดูความเป็นอยู่หรือมีเกณฑ์ที่ถ้าคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในโมเมนต์ที่อยู่ ในบ้านเดียวกันแต่ไม่คุยกันคุยกันก็เจอแต่ปัญหา เอ่อมันมีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์กันในช่วงนี้ เคลียร์กันเข้าใจกันความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆ เอ่อความกังวลใจลดลง มีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นช่วงที่ดาวภพเรือนปัตตนิเนาะดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนวินาศมันมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันหรือเอ่อเป็นช่วงที่คุณประสาทกิน <laughs> คู่ของคุณอาจจะประสาทกินอ่ะอืมเพราะว่าคิดไปเองแล้วเพราะความห่างไกลเพราะปัญหา บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณหวาดระแวงคิดไปเอง แล้วก็จริงๆไม่มีอะไรเลย คู่ของคุณก็ยังรักคุณเหมือนเดิม เอ่อแค่การสื่อสารบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาดแต่จะมีการปรับความเข้าใจกันอืมเป็นช่วงที่ความรักดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดาวความรักของชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นดาวดวงเดียวกับ ดาวการงาน มีเกณฑ์ที่ความรักดีการงานก็ดีแล้วก็บางคนบางท่านก็เป็นช่วงที่อาจจะ มีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารเจรจาในเรื่องของการงานนำมาซึ่งการเงินที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่คุณต้องพูดให้ ให้ให้รู้เรื่องพูดให้ชัดเจน อ่าแล้วก็ ให้คู่ของคุณน่ะตีความให้ให้ชัดเจนอย่าคิดไปเองอย่ากังวลใจไปเองอะไรประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับมันจะ ถ้าบางคนท่านความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนนะคะแล้วก็มีการต่อยอดในเรื่องของความรัก รักกันแบบ ทุ่มเท แล้วก็ไม่มีความกังวลใจใดๆมันทำให้ความรักมันสดชื่นขึ้น ความรักคู่ครองที่มีความรักที่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่สถานการณ์ที่มันตึงเครียดก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆคลี่คลายมันจะค่อยๆดีขึ้น ถึงจะไม่หมดไปแต่มันก็จะดีขึ้นความกังวลใจมันก็จะคลายคลายตัวอะไรประมาณนี้ สำหรับความสัมพันธ์ที่คนโสดก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอ กับคนรักคู่ครองหรือสถานการณ์ความรักจะมีเข้ามาในช่วงนี้ทำให้คุณได้ชื่นใจบ้าง อืม มันทำให้คุณแบบ รู้สึก รู้สึกคลายกังวลใจเนาะ รู้สึกว่าเออ ก็มีความหวังอยู่บ้างนะ <laughs> ก็มีเข้ามาให้พูดให้คุยอะค่ะ อืม ถึงจะไม่ใช่ความชัดเจนถึงขั้นแบบว่าเป็นแฟน เป็น ภรรยา เป็นสามี แต่มีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาให้ ให้ได้พูดได้คุย ให้มีความรู้สึกตื่นเต้น มีความรู้สึก แฮปปี้ในเรื่องของความรักเกิดขึ้น อืม ความสัมพันธ์ของคนที่โสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อีกหนึ่งสำรับนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณ ช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง จะเกิดแรงกระเพื่อม อะไรขึ้นกับคุณอีกคะ พระหลักเมืองเห็นไหมคะ มา ขึ้นขึ้นเหมือนดาวพระเสาร์เลย พระหลักเมืองให้ ความเป็นความร่มเย็นหลักหลักก็คือการลงหลักปักฐาน สิริมงคลของบ้านเมือง มีเกณฑ์ที่การงานของคุณจะมั่นคง เหมือนศาลพระหลักเมืองเนาะ คุณมีหลักมีฐานในเรื่องของการงานที่ดีจบสิ่งเก่าๆ ดาวพลูโต สิ่งเก่าๆจะถูกจบอะไรที่มันเป็นปัญหาจะถูกจบ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จบกับวิบากกรรม จบกับ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ใช่ ในเรื่องของความรักก็ได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์หมายถึงว่า ในเรื่องของการงาน ถ้ามันไปต่อไม่ได้มีเกณฑ์ที่บางคนบางท่านอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ มีเกณฑ์ที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พระจันทร์มา พระจันทร์ พระจันทร์ของชาวลัคนาราศีธนูก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะ อืม มันมีเกณฑ์ที่แบบว่า คุณจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินการทอง หรือช่วงที่คุณอารมณ์อ่อนไหว อารมณ์ smooth อารมณ์ดีขึ้น การเงินดีขึ้น มีจินตนาการ มี passion ใหม่ๆในการทำงาน อาจจะ ได้งานที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบก็ได้ จบงานที่มันไม่มีความมั่นคง หรือจบงานที่ไม่ทำให้คุณเติบโตในเรื่องของการงาน ตอนนี้ดูคุณ happy ขึ้นมากๆกับงานใหม่ก็ได้บางคนบางท่านเนาะ พระแม่ทุรคา พลังอำนาจมีศักยภาพสูงความแข็งแกร่ง คุณมีดีกว่าที่เห็น หรือคุณมีดีกว่าที่คุณจะไป ทำอะไรที่มันไม่เติบโตอะ งานที่ไม่เติบโต เงินที่มันไม่ขึ้นเลย หรือเงินที่ไม่สามารถจะทำให้คุณ อยู่อย่างมีความสุขได้ อืม มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ กับงานใหม่กับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็ศึกสงครามอาจหาญเด็ดขาดปะทะฝ่าฟัน ดีขึ้นมากๆ ชีวิตของคุณดีขึ้นมากๆ คุณจะเอาชนะกับปัญหาต่างๆได้ ดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือนมรณะ มีเกณฑ์เดินทางไกลค่ะ ผ่านศึกสงครามมาเยอะ เป็นช่วงชีวิตที่คุณจะมีความ มีความสุข ความร่มเย็น มี มีหลักมีฐานในเรื่องของงาน บางคนท่านก็เจอสิ่งที่รักถึงสิ่งที่ชอบในเรื่องของงานแล้วเนาะ อาจจะออกมาเป็นเจ้านายตัวเอง หรือได้ทำงานใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้ เป็นงานที่ทำให้ให้คุณได้รายได้ที่ดี แล้วก็เป็นหลักเป็นฐาน เป็นงานที่ทำให้คุณแบบว่าทำงานทำได้ยาวๆค่ะ ทำอย่างมีความสุข อืม แล้วก็มีเกณฑ์จะเป็นงานที่อาจจะต้องออกนอกสถานที่เยอะๆ เดินทางบ่อยๆ อืม แต่ว่า คุณมีพลัง มีความแข็งแกร่ง มี energy ที่สามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่มันสูงสุดในชีวิตของคุณก็ได้ จุดสูงสุดในเรื่องของงานก็ได้ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ ถึงมันจะมีความเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องบุกเบิกหน่อยแต่จะนำมาซึ่งรากฐานความมั่นคงในเรื่องของงานแน่นอน อืม การเงินก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะคะ อืม ศักยภาพของคุณอะมันดีกว่า ดีกว่าที่คุณจะต้องหมกมุ่นกับสิ่งเก่าๆ หรือสิ่งที่ไม่ทำให้คุณเติบโตอ่ะ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ไพ่บอกประมาณนี้ อะไรที่มันไม่ใช่ในชีวิตของคุณอ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะจบอะค่ะ แต่การจบ การเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งอะไรที่ดีกว่าเดิม อยู่แล้วค่ะ คุณอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีและทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ